ไปสัมภาษณ์เลยเริ่มเลยค่ะ เอามือลงก่อนค่ะ
ก็สมมุมทุกคนนะคะลูกก็ยินดีเข้าต้อนรับสู่บ้าน แล้วก็มีห้องนอนให้สำหรับ Miss Earth Thailand ทุกท่านเลย เข้ามาอยู่ในบ้านของ Miss Earth Thailand ซึ่งภารกิจแล้วก็พันธกิจเราก็ยังเดินต่อไปนะคะ แล้วก็ขอให้อวยพรให้ลูกๆทุกคนนะคะเป็นที่รักของทุกคนที่พบเห็นเลย ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ได้ค่ะ ค่ะ ค่ะก็สำหรับการที่ Road to นะคะ หรือว่าทำไมสายสะพายไทยแลนด์ถึงเป็นสายแข็งก็เพราะว่าพี่ๆผู้สื่อข่าวทุกท่านนะคะ ตลอดจนเพจนางงาม ก็ขอบพระคุณมากค่ะ แล้วผู้ชมทางบ้านด้วยนะคะ ก็ให้ความสนใจในลูกหลานของ Miss Earth Thailand ทุกคน แล้วก็นับแต่นี้เป็นต้นไปเรามีเวลาเตรียมตัวอยู่ไม่นานนะคะ ประมาณ สอง เดือนกว่าเท่านั้นเอง ที่เราต้องส่งตัวแทนที่พร้อมที่สุดดีที่สุดของเราในเวลานี้นะคะ สู่การเป็นชิงชัย Miss Earth นะคะ มงใหญ่ที่เรายังไม่เคยได้รับนะคะ ตลอดระยะเวลา ยี่สิบห้า ปีที่ผ่านมาที่ Miss Earth กองใหญ่นะคะ ได้ก่อตั้งมา ยี่สิบห้า ปี แล้วก็ทุกครั้งที่เราไปประกวดในระดับโลกเราจะมี จำนวนสมาชิกของนางงามที่เข้ามาประกวดแต่ละประเทศถึง เก้าสิบห้า ประเทศ แต่เราเป็นหนึ่งใน เก้าสิบห้า ประเทศทุกปีเว้นปีนะคะ ที่เราสามารถคว้ามงกุฎที่เป็นมงกุฎระดับ ไฟมาได้ทั้งสองมงนะคะ แต่ความต้องการสูงสุดของเราคือ เราอยากให้ส่งพลังให้กับน้องโซดานะคะ ในการคว้ามงใหญ่ ให้กับประเทศไทยให้เราสำเร็จจนได้นะคะ ขอให้เป็นปีที่ดีและเป็นปีที่ ถึงเวลาที่จะได้มงใหญ่แล้วสักทีนะคะ ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
เรา